Hello，大家好，我是朱老师。สวัสดีนะครับทุกคน เหล่าเซตั้มเองครับ วันนี้เหล่าเซตั้มมีภาพวาดจีนสวยๆจะมาสอนให้ทุกคนวาดกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เหล่าเซตั้มด้วยนะครับ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การวาดภาพพู่กันจีนนะครับ เหล่าเซตั้มก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการวาดภาพพู่กันจีนและพู่กันจีนมาฝากครับ พู่กันจีนนั้นเกิดขึ้นในสมัยตั้งแต่ 5,000 ถึง 6,000 ปีที่แล้ว ระยะเวลายาวนานมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ในสมัยก่อนนั้น ชาวจีนจะวาดภาพพู่กันจีนบนเครื่องเคลือบครับ วาดเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ เรื่องของธรรมชาติ แล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตของชาวจีนครับ ต่อมาในปี 1949 นะครับ ก็ได้ค้นพบภาพพู่กันจีนภาพแรกขึ้น ที่สุสานของกษัตริย์รัชชูในยุคจ้านกัวครับ เห็นไหมครับว่าภาพวาดพู่กันจีนนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ สำหรับวันนี้นะครับ เหล่าซือตั้มก็มีภาพวาดสวยๆ มาสอนให้ทุกคนได้เรียนรู้กันครับ หากพวกเราพร้อมแล้วนะครับ เราไปรับชมได้เลยครับ อุปกรณ์ในการวาดภาพพู่กันจีนมีดังนี้นะครับ 1. เหมาปี เหมาปีก็คือพู่กันจีนนี่เองนะครับ พู่กันจีนมีขนหลากหลายมากเลยครับ ทั้งขนกระต่าย ขนแกะ รวมถึงขนจิ้งจอกด้วยครับ 2. 水 น้ำ น้ำเอาไว้ผสมสี หรือเอาไว้ล้างพู่กันนะครับ 3. 纸 กระดาษ กระดาษในที่นี้นะครับ ผมใช้กระดาษธรรมดาครับ หากใครที่มีความชำนาญในการวาดภาพพู่กันจีน จะใช้กระดาษที่ดี หรือกระดาษเฉพาะในการวาดภาพพู่กันจีนก็ได้เช่นเดียวกันครับ 4. 纸巾 กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ไว้สำหรับเช็ดสีที่เลอะนะครับ ในส่วนตรงนี้สามารถใช้ผ้าแทนได้ครับ 5. 颜料 สี สีตรงนี้นะครับ ผมใช้เป็นสีน้ำธรรมดาครับ หากใครมีหมึกพู่กันจีนที่เป็นสีนะครับ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ 6. หม้อ หมึก หมึกมีทั้งแบบแท่ง แบบน้ำ แล้วก็แบบปั้นเป็นแท่งนะครับ สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยครับ 7. อินหนี หมึกที่ใช้ประทับตานะครับ วันนี้ผมใช้หมึกธรรมดาครับ หากใครหาหมึกโคลนของจีนได้ก็ใช้หมึกโคลนก็ได้ครับ 8. อินจาง ตราประทับ ตราประทับของผมนะครับ มีด้วยกัน 3 ไซส์ 3 ขนาดด้วยกันนะครับ มีขนาดกลาง ขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ มีทั้งไม้และหินครับ อุปกรณ์ในการวาดภาพพู่กันจีนของเราก็พร้อมแล้วนะครับ ภาพวาดที่จะวาดในวันนี้นะครับ ก็คือภาพใบไม้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยครับ เริ่มจากการเตรียมกระดาษนะครับ ใบไม้ใบแรกที่จะวาดนะครับ ก็เป็นใบไม้ใบใหญ่ครับ ผมใช้พู่กันขนาดกลางจุ่มหมึกสีเขียวอ่อน หลังจากนั้นก็วาดลงบนกระดาษนะครับ วิธีการวาดใบไม้ใบแรกนะครับ ให้กดพู่กันลงบนกระดาษ หลังจากนั้นปัดไปด้านซ้ายด้านขวาสลับกันไปนะครับ ใบไม้นี้จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีขอบที่โค้งมนเป็นหยักนะครับ ผมใช้สีเขียวอ่อนในการวาดใบไม้ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และใบที่ 4 ครับ เมื่อได้ใบไม้สีเขียวอ่อนแล้วนะครับ ผมนำพู่กันอีกด้ามจุ่มหมึกสีเขียวเข้มครับ หลังจากนั้นนำพู่กันวาดลงระหว่างใบสีเขียวอ่อน ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ขนาดของใบและการวางตำแหน่งของใบนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้วาดเป็นผู้กำหนดเลยครับ ตอนนี้ผมก็จะวาดสีเขียวเข้มทั้งหมด 5 ใบครับ เมื่อเราลงสีใบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้พู่กันอีกด้ามจุ่มหมึกสีดำเพื่อวาดลายของใบครับ เริ่มจากการขีดเส้นตรงกลางของใบเพื่อวาดแกนกลางของใบนะครับ เมื่อเราได้แกนกลางของใบแล้วนะครับ ให้เราจุ่มหมึกสีดำอีกครั้ง จากนั้นนำมาวาดลายของใบครับ เริ่มจากการวาดลายของใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบครับ เมื่อวาดลายของใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใช้หมึกสีดำเพื่อตัดเส้นขอบใบครับ การตัดเส้นขอบใบนี้จะทำให้ใบมีลายที่ชัดเจนขึ้นครับ การตัดเส้นไม่จำเป็นจะต้องมีความโค้งหรือการหยักที่เท่ากันทั้งหมดนะครับ การตัดเส้นนี้จะต้องอาศัยทักษะในการตัดเส้นของผู้วาดค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการวาดภาพในลักษณะอย่างนี้ผู้วาดจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ ขอบเส้นควรไม่หนาหรือบางจนเกินไปนะครับ เมื่อเราตัดเส้นขอบใบเสร็จแล้ว ให้นำพู่กันเดิมจุ่มน้ำเพื่อให้สีดำนั้นเจือจางลง หลังจากนั้นนะครับ ก็วาดเงาตรงกลางของพุ่มไม้นะครับ ระบายระหว่างร่องของใบแต่ละร่องนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียดของภาพให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ เสร็จแล้วนะครับ ภาพใบไม้ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นให้นำกระดาษมารองใต้ภาพ จากนั้นนำตราประทับจุ่มหมึกครับ และกดลงบนภาพให้สวยงาม เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพใบไม้ใบใหญ่สวยๆแล้วล่ะครับ ตอนนี้ภาพก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ภาพต่อไปที่ผมจะวาดนะครับ นั่นก็คือใบไม้เลื้อยแบบเรียว เริ่มต้นด้วยการเตรียมกระดาษเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนำพู่กันจุ่มหมึกสีเขียวเข้มครับ เมื่อเราจุ่มหมึกสีเขียวเข้มเสร็จแล้วนะครับ ให้นำพู่กันกดลงบนกระดาษ หลังจากนั้นลากเป็นเส้นตรง โดยยกปลายพู่กันขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดปลายแหลมบริเวณปลายของใบไม้ครับ ลากทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ต่อ 1 ใบ ขนาดเล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับผู้วาดเป็นผู้กำหนดเลยครับ เทคนิคในการวาดใบแบบนี้นะครับ ใบที่อยู่ใกล้กับยอดจะมีขนาดเล็กกว่าใบที่อยู่ตรงโคนของต้นนะครับ และใบในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับไม้เลื้อยครับ การวาดใบแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งเทคนิคที่สามารถทำได้นั่นก็คือ วาดใบที่มีขนาดเล็กแซมสลับกันไปกับใบที่มีขนาดใหญ่ครับ จากนั้นผมก็จะนำพู่กันจุ่มหมึกสีดำเพื่อวาดแกนกลางนะครับ ทำเหมือนกันทั้ง3แฉกเลยครับ ใบในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่เน้นรายละเอียดของใบ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องวาดลายของใบนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกใบครับ เริ่มตั้งแต่ใบที่1 ใบที่2 ใบที่3 ใบที่4 ใบที่5 ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบครับ เมื่อเราวาดแกนกลางของใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำหมึกดำวาดในส่วนของก้านและกิ่งต่างๆของใบนะครับ การวาดในลักษณะแบบนี้ควรให้ใบแต่ละใบเชื่อมต่อลงไปในกิ่ง 1 กิ่ง 2 กิ่ง หรือ 3 กิ่งนะครับ ให้มีลักษณะคล้ายกับธรรมชาติและก็ของจริงที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราวาดก้านของใบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำในส่วนของยอดอ่อนของต้นไม้ครับ วิธีการวาดยอดอ่อนนะครับ ผมใช้หมึกดำ หลังจากนั้นใช้พู่กันตวัดให้เป็นรอยหยักครับ เมื่อถึงบริเวณของปลายยอดนะครับ ให้ยกพู่กันขึ้นทีละน้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ การวาดใบไม้เรียวยาวสำหรับไม้เลื้อยครับ ใบในลักษณะแบบนี้สามารถนำไปประกอบกับดอกไม้หรือผลไม้ที่เป็นไม้เลื้อยได้เลยนะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับ และก็เป็นเสน่ห์ของภาพวาดพู่กันจีนนั่นก็คือการประทับตา ดังนั้นเมื่อเราวาดภาพใบหรือวาดภาพต่างๆเสร็จแล้วนะครับ เราจึงควรประทับตาลงไปด้วยครับ วาดง่ายใช่ไหมครับ สวยไหมครับ ภาพใบไม้ถัดไปที่ผมจะวาดนี้นะครับ ก็เป็นใบไม้เลื้อยอีกหนึ่งประเภทครับ นั่นก็คือใบที่มีขอบโค้งมนครับ ผมใช้พู่กันขนาดกลางนะครับ จุ่มหมึกสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อน หลังจากนั้นวาดลงบนกระดาษครับ วิธีการวาดก็ไม่ยากเลยครับ เราใช้พู่กันกดลงบนกระดาษ หลังจากนั้นหมุนพู่กันเป็นวงกลมทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ เริ่มจากในส่วนของยอด แล้วก็มาในส่วนของโคนสลับกันไปซ้ายขวาครับ หรือหากใครที่ถนัดในการวาดในส่วนของโคนแล้วก็มาในส่วนของยอด ก็สามารถที่จะวาดได้เช่นกันครับ ผมเริ่มจากใบขนาดใหญ่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นจึงค่อยวาดใบที่มีขนาดเล็กแซมลงไปครับเมื่อลงสีใบขนาดใหญ่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาลงสีใบขนาดเล็กครับ ใบขนาดเล็กที่ผมวาดนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นใบหุบนะครับ ดังนั้นจึงต้องวาดให้มีลักษณะเรียวยาวครับ เมื่อเราได้ใบเรียวและก็ใบใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะใช้พู่กันอีกแท่งครับ เพื่อจะวาดในส่วนของก้าน และลายของใบครับนำพู่กันอีกแท่งจุ่มหมึกสีดำ หลังจากนั้นวาดก้านลงบนกระดาษครับ ก้านของไม้เลื้อยจะมีลักษณะคดเคี้ยวนะครับ เวลาเราวาดก้านควรที่จะต้องให้ก้านนั้นหรือลายเส้นนั้นมีลักษณะคดเคี้ยวตามไปด้วยครับ เมื่อวาดก้านของใบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะวาดในส่วนของขอบใบและลายของใบครับ ขอบใบของไม้เลื้อยนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นรอยหยัก คล้ายกับการวาดใบในรูปแบบที่ 1 ตอนต้นคลิปครับ หากใครที่ต้องการใบที่มีความมน ไม่จำเป็นต้องวาดเป็นเส้นหยักนะครับ ให้วาดเป็นเส้นโค้ง ตามสีของใบที่ลงไว้ได้เลยครับใบไม้แต่ละใบนะครับ ควรที่จะเชื่อมต่อกันกับก้านใหญ่ ดังนั้นผมก็จะใช้พู่กันนะครับ จุ่มไปบริเวณโคนของใบ หลังจากนั้นลากให้เชื่อมต่อกับก้าน เราจะลงรายละเอียดแบบนี้นะครับ ไปให้ครบทุกๆใบ การลงรายละเอียดของใบนะครับ สามารถทำก่อนการวาดก้านได้ครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้วาดเป็นหลัก สำหรับท่านที่เพิ่งฝึกพู่กันจีนนะครับ เหล่าซือตั้มก็แนะนำให้ทุกท่าน ควรวาดก้านก่อนลงรายละเอียดของใบครับ จะทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อวาดลายของใบครบแล้วนะครับ ผมก็จะมาวาดในส่วนของยอดอ่อนของใบไม้ครับ ใช้พู่กันจุ่มหมึกสีดำ หลังจากนั้นวาดให้เป็นรอยหยัก ค่อยๆยกพู่กันตรงปลายของยอดอ่อนครับ เสร็จแล้วนะครับ ภาพใบไม้ของเรา ขั้นตอนการวาดไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทุกคนลองฝึกฝนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครูตั้มมาโดยตลอดนะครับ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหล่าซือตั้มด้วยนะครับ หากใครอยากเรียนรู้ภาพดอกไม้ หรือภาพสัตว์ หรือต้นไม้ หรือใบไม้ต่างๆนะครับ สามารถติดตามได้ในเพจ Facebook เรียนภาษาจีนกับครูตั้ม หรือในช่อง YouTube หรรษาภาษาจีนได้เลยครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ใจเจียน แล้วพบกันใหม่นะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าซือตั้มทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคุณครูท่านใดหรือโรงเรียนใดสนใจหนังสือหรรษาภาษาจีน หรือหนังสือหรรษาภาษาจีนชั้นประถมศึกษา สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปของครูตั้มนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ